ปลาอะไร
ตัวแรกแหกบาทนี่ และตอนนี้ก็จะเข้าตี 1แล้วเราก็นอนไม่หลับผมจะไปหาปลากันวันนี้ มาดำปลานะครับตรงนี้เป็น คลองน้ำนะครับคลองน้ำเป็นสะพานโบราณนะครับนี่เห็นไหม อันนี้เป็นสะพานโบราณนะครับสะพานตรงนี้ก็มีประวัติมากมายนะครับที่ผมเคยเล่านะครับนะเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ต้องเล่าดีกว่านะครับตอนนี้เราจะลงดำปลากันเลยนะครับมาดูมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อาหารหรือเปล่านะครับการดำรงชีพในป่านะครับการหาอาหารนะครับวันนี้ผมจะมายิงปืนยิงปลา แบบของภาคใต้นะครับไม่ใช่ไม้นะครับเป็นปืนที่มีอยู่เส้น หนังสติ๊กนะครับแล้วก็เป็นเหล็กนะครับแค่นั้นเองนะครับผมไม่เคยยิงมาก่อนวันนี้จะมาลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเลยนะไป โอ้ยเมื่อกี้ไอ้ดำตกสะพาน ไอ้หมาไอ้หัวสะพานตกสะพานอ๋อมันไปไหนแล้วหัวสะพานนู่น นู่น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 
ประมาณ4 เมตรอย่างที่นะ
โอ้โห มันตกสะพานตกตุ้มเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมใครได้ยินเสียง นู่นนู่นไอ้หัวสะพานนั่น นู่น นี่นี่นี่หัวสะพานมันตกสะพานนะพี่น้องมันไต่สะพานมาแล้วมันตกลงตรงนี้เมื่อกี้เกือบโดนไม้วะ นู่นไปแล้วนู่น นะครับปืนยิงปลาของ ภาคใต้นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นดักยางแค่นี้ผมไม่เคยทำไม่เคยยิงมาก่อนนะครับเราก็จะไปดูกันว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับครั้งแรกของการทดลองนะครับอาวุธประจำของภาคใต้กันนะครับไปดู เราใส่มือ นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับ ก็จะลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
ไฟสว่างแค่นั้นน่ะ
หาเข้าเหรอ
ตกใจแล้วมันต้องนี้เนี่ย
เอ๊ะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ได้แล้ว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 
ว้าว
ปลาอะไร
ตัวแรกแหกบาทนี่ เรายิงเป็นแล้ว อันนี้คือ ปลากด ปลาขยงปลาขยงปลาขยงตัวสวยด้วยโอเคมา ไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะ
ถือกันตายแก ไหนร้อนโอ้นู่นตัวใหญ่กว่านู่นนู่นนู่น
ไหน โอ้
นู่น ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าของพี่ตัวเล็กเลย เห็นกี่ตัวตัวเดียว
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
ตัวเดียว
เมื่อคืนได้ยิงตัวเล็กว่ะ
เอา ว้าว
โอ้โห
แจ๋วเลย
โอ้โห
เอา แจ๋วเลย ไปเรื่อยๆ ว้าว แจ๋วเลย
โอ้ปรากฏปรากฏปรากฏ ปรากฏ โดนไม่โดน
เบอร์
ไม่โดนอ่ะ
บอ
โอ้ปรากฏด้วย นี่ไง
ตัวใหญ่
สองนิ้วเลย
ตัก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  ตักข้างล่างนะ
ดีนี่ดักตรงนี้เลยด้านล่างนี่ มันเข้าในป่านั้นนะ โอ้ยิงให้เร็วเลยโอ
เอ้้ยไม่ถูก
ย ฮัลโหล ดีดูด้านล่างไปแล้วยัง
ยัง
โอ้ตัวตั้งใหญ่
ไม่ถูก ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว เฮีย ไหนวะ เดี๋ยวไปไหนเลย
วะ
ฮะ
ปลาดุกนั้น
ดูตัวใหญ่เลย
ปลาชอบตัวนึง
ลงล่างพ้นแล้วไหม
ยัง
เพิ่มมาขึ้นข้างบนมันมีวางอยู่ที่เวเซอยู่
ดูนะดูนะ เดี๋ยว
ช้าเลยอย่าช้าเลย เร็วเลย
ดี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 
ไม่ทันแล้วเรา
ทัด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  เออดีดีดีรัดได้ดีดีรัดได้ เอาที่เร็วเลย เฮ้ยเฮ้ยล่ะ เฮ้ยเว้ย
มันพยายามจะขึ้นที่เบเซ
แล้ว
ว่าที่เบเซไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดิ เดี๋ยวยืนก่อนนะเดี๋ยวพี่รัดข้างล่าง อย่าติ๊กเลยเดี๋ยวน้ำขุ่น
มันไปแล้วยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่ ดักดูข้างบนข้างบน
อยู่แถบนั้นแหละ
น้องคุณนะ
ไม่เดี๋ยวน้ำใสมันก็เจอ
มันจะพลิกขึ้นข้างบน
เออน้องคุณนะ
มันกลัวจังสิ
มันอยู่ใต้นี่เมื่อกี้
ยังไม่ลงมานะ
น่ะใต้นั้นน่ะเมื่อน่ะ
ยังไม่ลงมา
น้ำขุด
อย่าติ๊กแรงเลย
ไอ้ ข้างล่าง
อันนี้คือหอยปังนะครับนี่หอยปังนะหอยโข่ง หอยปังไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับลูกใหญ่ นะอันนี้เอาไปต้มกินกับ ทำน้ำจิ้มแล้วก็ส้มตำปลาร้านี่อร่อย ปลาดุกใหญ่ไม่เจอเมื่อกี้ ไม่ใช่เจอหรอกยิงไม่ถูก ปลาดุกใหญ่เลยตัวเท่าแขน ขึ้นบนเลยแหละ ตามขดเกิน ที่ภูเขาถือถูกอ่ะ เอาไป เอา เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
อ๋อ นั่นไง นั่นไง ใหญ่มากเลย ปลา โอ้
ปลาอะไร
โอ้ ใหญ่มากเลยพี่ ไม่โดน
ว้าย อะไรวะ
โอ้
อะไรยิงไม่โดนสักตัวเลย
โอ้ รัดเด้อ ปลาสูบใหญ่
ตัวที่เตยิงไงนะวะ
โอ้ อยู่ไหนวะ
โอ้ ใหญ่
ไปไหนแล้ว
ขึ้นข้างบนเมื่อกี้พี่
ฮะ
ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน แถวๆ นั้นแหละ
ขึ้นบนเลย
เดี๋ยวเด้อ
หลายตัวอยู่
โอ้ ตัวใหญ่เลย
มันขุ่นหมดแล้ว อยู่ในเออบ้าดิแจ็ค
ขึ้นไปนู่นแล้วเหรอ
เออ ขึ้นข้างนี้ ตรงร่องนั่นเนี่ย
เดี๋ยว ลัดดูเด้อ ข้างล่าง ตัวใหญ่เลย
ยังไงอ่ะ น้ำขุ่นหมดแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่เลย ยิงไม่ถูก โอ้ ไปไหนวะ นะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ หลังจากครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ เราไม่ได้ปลาหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกใหญ่นะ เท่าแขนก็ยิงไม่โดนนะครับ และปลากระสูบใหญ่นะครับ ตัวเป็นกิโลก็ยิงไม่ได้นะครับ สองสามตัวนะครับ แล้วก็ปลาช่อนใหญ่เมื่อกี้ก็วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้นะครับ แล้วก็หาไม่ได้นะครับ แต่ปลาที่ได้คือปลาตัวเล็กๆ นะครับนะ เราเหมาะสมนะครับกับปลาตัวเล็กซะมากกว่านะครับ ปลาตัวใหญ่แล้วไม่เหมาะสมก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปหาอีกที่เดิมนะครับ ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าปืนยิงปลายิงไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้ 9.9 มม. นะครับ โอเค ค่อยว่ากันใหม่นะครับ คอยมาลุ้นกันว่าผมจะได้ปลากระสูบหรือเปล่านะครับ โอเค จะไม่ยอมแพ้นะครับ ผมจะไปเอาปลากระสูบใหญ่ตัวนั้นให้ได้นะครับ ไปกัน ก็ต้องถอดรองเท้าทิ้งไว้นี่ก่อน ไป ไปเลยครับ ไปคนเดียวผมเลย ปลากระสูบใหญ่ตัวนั้น เราต้องได้นะครับ ไป อันนี้ก็เป็นป่าช้านะครับนี่ ตัวนี้เป็นป่าช้านะครับ ก็หากินข้างป่าช้านี่แหละนะครับ จะได้มันๆ หน่อยนะ ก็ลุ้นไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ป่าช้าหมดเลยนะครับ นี่ เราก็จะลุ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าปลากระสูบจะเจอตัวหรือเปล่านะ ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ อุ้ย อุ้ย หนู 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 หนูครับ หนู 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 เห็นไหม หนู ก็ทุลักทุเลนะครับก็หลอดไปเรื่อยๆนะ เราเจอปลากระสูบใหญ่แถวๆนี้แหละ ผมไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ นะครับเมื่อผมเจอแล้วแต่ผมไม่ได้ผมก็จะกลับมาหาอีกเหมือนเดิมนะครับ มันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ เมื่อผมมาหลายๆคนมันไม่ได้ นะครับ มันอยู่แถวๆนี้เลย น้ำก็ไม่ได้ลึกอะไรนะครับน้ำนิดเดียวเอง นะ แต่ว่า มันคล้ายๆว่ามันเร็วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะต้องเอาให้ได้นะครับหาให้เจอ หาให้เจอนะครับไม่เจอไม่ยอม อุ้ยอะไรนั่น ปลาไหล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  อันนี้คือปลาไหลนะครับเห็นไหมครับ ปลาไหล นะครับเว้ยไม่ใช่ปลาไหลงูเว้ย นึกว่าปลาไหล สรุปแล้วปลากระสูบใหญ่นะครับหาไม่เจอ นะครับไม่รู้ไปตรงไหน เอาง่ายๆคือไม่เจอแล้วนะครับไม่รู้อยู่ไหนแล้ว นะครับ นี่นะครับผมกะว่าจะเอา เครื่องทุ่นแรงนะครับมาหา ปลา อะไรนะปลากระสูบนะครับตัวใหญ่ นะก็ไม่เจอนะครับไม่เจอเลยนะ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับถ้าได้ไปแล้วผมว่าไปเลยแหละปลาดุกใหญ่ด้วยนะครับไม่เห็นเลย นะ ก็โอเคนะครับผมก็จะกลับแล้ว นะ แล้วก็นี่คือผลงานของเราคืนนี้นะครับ ก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะแต่ปลากระสูบใหญ่มันไม่ได้นะครับ เราได้แต่ปลาเล็กๆเดี๋ยวเราทำกินพรุ่งนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เราไปดำปลามานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับหิว ความหิวไม่เคยปราณีใคร นะครับหิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นนะครับ นะก็ ปลาไม่ได้นะครับได้นิดเดียวนะก็มากินมาม่า นะครับมาม่าแล้วก็ เราจะใส่ น่องไก่ลงไปนะครับ น้ำร้อน น้ำร้อนเราก็มี ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับหิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น นะครับเขาเรียกว่า ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็แบบนี้แหละนะ เพราะว่าทำงานทำให้เหนื่อยทำให้หนักทำไปเลยนะครับเรามีวันพักนะครับสุดท้ายแล้ววันพักของผมอยู่บ้านเวลากลับบ้าน ก็ไปป่าไปภูเขาเหมือนเดิมนะไม่ได้พัก นะมันก็เป็นวัฏจักรนะ ของมนุษย์ <laughs> เป็นยังไง อยู่กับนางสาวด่างนี่แหละ กินเยอะ กูตื่นมาตีหนึ่งตีสองมึงก็ตื่นมากับกูนะอีดากนะ ฮะ ว่าไง ตั้งแต่เก็บมาจากป่านี่ก็ไม่เคยห่างเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยไปไหนไปกันก็นี่หัวสะพานเจ้าหลอนของเรานี่เก็บมาจากป่าก็ไม่เคยห่างเลยนะเนี่ย ตีหนึ่งตีสองก็เฝ้าอยู่นี่แหละ ตีสามเราก็ยังลุกมาคั่วกุ้งนะครับ
นี่มันมองไหม ไอ้ใจออกนี่มันมองไหมจบ มองไอ้ใจกำ
นะครับหลังจากตื่นเช้ามานะครับนี่ ปลาที่เราหาได้นะครับเราก็จะมาทำนะ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็มา ชำแหละปลานะครับที่เราหาได้เมื่อคืนนี้ปลากระสูบใหญ่ไม่ได้นะครับก็นึกยังไงไม่รู้นะครับนะดึกดึกดื่นดื่นนะนึกอยากจะไปนะครับหาปลาเราก็ได้อาหารนะครับ นี่คือการดำรงชีพในป่านะครับบางทีบางครั้งมันก็ เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าการชีวิตการดำรงชีพในป่าของทหารป่านะครับมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับบางทีเราไปพึ่งอาหารค่าประกอบเลี้ยงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นะครับเราต้อง เอาตัวรอดในป่าเราต้อง มีวิธีนะครับการดำรงชีพในป่านะเราจะหาอะไรรับประทานอาหารในป่าเมื่อเรานะครับสมมติว่าต่อให้มีตังค์นะครับแต่มันซื้ออาหารไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาใช่ไหมล่ะนะครับเมื่อเราไปลาดตระเวนบนป่าภูเขานานๆแบบนี้อยู่หลายๆวันแบบนี้เป็นเดือนนะครับบางทีการซื้อกับข้าวบางทีการที่เราพรางตัวอะไรต่างๆมันก็ไม่สามารถที่จะมาเปิดเผยตัวได้นะครับบางทีเราก็ต้องใช้นะครับการดำรงชีพในป่านะครับทักษะและยุทธวิธีนะครับการเอาตัวรอดนะครับมันจำเป็นและก็สำคัญนะครับวันนี้ก็ได้อาหารมานะครับ ส่วนมีดนี่มีดที่เราจะชำแหละนะครับ คมนะครับเป็นเหล็ก เขาเรียกว่าเหล็ก เขาเรียกว่าเหล็กก้านรถนะครับก้านรถ ที่ ตีนะครับตีช่างเขาทำนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับไม่มีการขึ้นสนิมนะครับเหล็กนี้คมนะครับเนี่ย สวยไหมครับ นะครับ ก็ได้พอได้กิน พอได้กินนะครับ สดชื่น ไป เสร็จแล้วอุ้ยตัวอะไรวิ่ง แล้วก็เสร็จนะครับเราก็จะนำไปหมักนะครับหมักเกลือ หรือว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำก็จะให้พี่เพชรเอาไปทำกินนะครับ คือหานะมันหานะครับอยากหานะครับอยากหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะกินไม่กินหรือว่ามีกับข้าวไม่มีกับข้าวอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเอาไปกินก็ได้นะครับหรือว่าผมจะนำไปย่างหรือว่าทอดก็ได้นะครับไป แล้วตอนนี้กับข้าวเราก็มีแล้วนะครับกับข้าวนะครับผมก็จะ อันนี้ข้าวนะครับผมก็จะนำ ปลาที่ได้นะครับเอาไปฝากพี่เพชร นะครับพี่เพชรเอาไปให้แกทำกินนะครับอยู่ข้างใน นะนี่ ทำเรียบร้อยนะครับ กี่ดำ นะครับแล้วปลาที่ทำนะครับนี่ผมก็จะให้พี่เพชรนะไม่ใช่ให้อะไรหรอกให้แกไปทอดนะครับเมื่อว่าสุกแล้วพร้อมรับประทานแล้วก็แบ่งกันมากินนะก็แบ่งกันกินไปนะครับอันนี้คือคนป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ นี่เราก็จะให้แกไปทำนะ โอเคเดี๋ยวทำให้กินด้วยเด้อ
ไหนว่าแซ่ว่าเมื่อคืนปลาใหญ่มาแม่นบ่
ปลาใหญ่แล้วบ่ได้เนาะ
บ่
บ่อยากเอามันปล่อยไว้เกิดว่าตัวใหญ่มันมีไข่ใช่ไหม
บ่
พอมันมีไข่แล้วเราก็จะอนุรักษ์ไว้นะครับผมไม่เอาเมื่อคืนตัวใหญ่ๆ
บ่แม่นตาบอดบ่
นะ บ่เอา
บ่
แต่ผมชอบปลาใหญ่ผมไม่ชอบปลาเล็กนะครับปลาเล็กผมปล่อยเลยพี่น้อง
ไอ้ที่เอาปลาเล็กนั่นก็คือว่าปลาใหญ่นั่นมันพร้อมที่จะไข่แล้วก็ตั้งท้องแล้วไงเราก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติแล้วเราก็ไปหาเอาใหม่
ครับผมไม่เอานะปลาเล็กเนี่ยผมไม่เอา
เริ่มออกมาเองแล้วมึงแดงโน่นไอ้ด่างไอ้หัวสะพาน ไอ้ดำ นางสาวด่างโอ้ย
หัวโปกไอ้คนนั้นหัวโปก
อันนี้ก็เก็บมาจากป่านะครับนี่เก็บมาจากป่าเมื่อปีที่แล้วนี่นางสาวด่าง นะครับนี่ ไอ้ยาวนี่เก็บมาได้นานกว่าเพื่อนนี่ประมาณ 6-7 ปีก่อนนะครับแล้วก็ไอ้หัวสะพานนั่นก็ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับส่วนไอ้ดำนะครับดำตัวนี้ก็ เก็บมาจากพี่ๆทหารเขียวนะครับก็ประมาณ7 ปีก่อนนะส่วนตัวนี้นะครับเพิ่งโตนะก็หมาปีที่แล้วนะครับลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดนี่นะครับแต่ละตัวมันมีประวัติทั้งนั้นนะครับประวัติทั้งนั้นเลยนะครับเก็บมาจากป่าล้วนๆนะที่มันมาเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า เจอที่ไหนเก็บที่นั่นนะครับหมาหลงแมวทิ้ง นะทุกชีวิตมีค่าเสมอ วันนี้ให้ทำกับข้าวกินเองเลยวันนี้กินเยอะ
ถุง45ถุง45ว่ะ ดีใจใจ
กินเยอะๆนะ อร่อยไหม อร่อยครับ อร่อยนะไม่อิ่มก็ไปเพิ่มอีกนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ <laughs> ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวตูมี่รับประทานอาหารเสร็จเดี๋ยวตูมี่ก็เดินต่อนะครับตามสไตล์ของเขานะครับแล้วผมก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเลยนะครับอันนี้ก็แวะพักผ่อนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรับประทานอาหารเสร็จนะแล้วเราก็จะไปต่อนะครับโอเคใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้านะก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับที่คอยสนับสนุนตลอดมานะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคดีครับ
ไม่ออกไปซื้อเลย
อันนี้เบิ้ลรอบสอง กินเยอะๆจะได้มีแรงเดินอย่าไปนอนรางรถไฟเหมือนเดิมนะ โอเคมีอะไรก็ไปหาได้หิวเมื่อไหร่ก็แวะไปได้ เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย โอเคกินเยอะๆ
แค่เท่านั้นก็พอ